สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับวันนี้เป็น Honda City นะครับรถปี สองพันสาม นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า ออโต้สภาพสวยงามนะครับ น่าใช้ซะด้วย เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่จากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบนอกกันก่อนนะครับสำหรับใครที่เน้นหารถไว้ใช้งานที่ประหยัดและก็ดูแลง่ายของ Honda ก็ตัวนี้เลยครับ Honda City ปี สองพันสาม นะครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ สภาพพร้อมใช้งานรถอยู่ที่พระรามสองนะครับ ย่านนั้นถ้าใครสนใจไปทดสอบเจรจาตรวจสอบ แล้วก็ต่อรองราคากันดูนะครับ สภาพสวยครับ สีทองแบบนี้เลยนะครับ ถ้าชอบเน้นให้ไปทดลองขับนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นนิยมนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ แล้วแต่สภาพตั้งมานะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจสมาชิกกันได้มากขนาดไหนนะครับ ถ้าเน้นเอาไว้ใช้งานราคาประหยัดย่อมเยา เติมน้ำมันเบาๆก็คันนี้แหละครับนี่นะครับ ภายในก็สวยสะอาดใสนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ลองไปเทสไปตรวจสอบเราก็จะเห็นได้นะครับ ยิ่งเราขึ้นไปขับเราก็จะรู้เลยว่ารถมันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ ลองชมดูนะครับ สวยสะอาดน่านั่งมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ เอามาเป็นให้พี่น้องเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่เน้นหารถเอาไว้ใช้งานนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระทืบไลค์ให้หน่อยนะครับ ก็จะพยายามหารถสวยๆที่มันหลากหลายทั้งราคาเบาทั้งราคาผ่อนให้พี่น้องได้มีโอกาสได้เลือกก่อนนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ